ตอนที่พี่หมอวนอยู่วอร์ดสูโรงพยาบาลลำพูนเนี่ย เจอเคสทำแท้งมาเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ อาทิตย์หนึ่งเจอ 5 วันอะก็มักจะเป็นเด็กวัยรุ่นนี่แหละที่ทำแท้งมา วิธีการในการทำแท้งนี่ก็หลากหลายครับ ส่วนมากเลยเนี่ยจะกินยาขับเลือดมา คนทั่วไปเขาเรียกว่ายาขับเลือด แต่จริงๆ แล้วมันเป็นฮอร์โมนทำให้มีการหลุดลอกของผนังมดลูก มดลูกมีการบีบตัวคล้ายๆ ให้มีเมนส์อะเด็กก็จะหลุดออกมาฮะที่พิสดารหน่อยก็คือใช้กิ่งไม้แทงเข้าไป ตั้งใจเอากิ่งไม้ไปทำให้เด็กตุยอะแต่จริงทำอย่างเงี้ยเสี่ยงมดลูกทะลุนะฮะ ก็เป็นเวรกรรมนะ เวรกรรมอีกอย่างคืออะไรรู้ไหมเดี๋ยวเมาให้ฟังครับ ปกติพอท้องเนี่ยก็จะมีตัวเด็ก เด็กก็จะมีสายสะดือเชื่อมไปที่รก รกเนี่ยจะฝังอยู่ในมดลูกครับ แล้วตรงนั้นน่าจะเหมือนเป็นแอ่งเลือด อีลูกเนี่ยก็จะดึงอาหารดึงอากาศจากแม่มาใช้ตรงนี้แหละ ทีนี้พอทำแท้งเนี่ยลูกหลุดมาละ แต่ด้วยอะไรก็แล้วแต่รกมันชอบออกมาไม่หมดครับ รกค้าง เราเรียกว่าแท้งไม่ครบ รกเนี่ยมันเป็นแอ่งเลือดมันคือปลิงมันคือกาฝากอะนึกออกไหมรกที่ค้างอยู่ก็จะดึงเลือดออกมาอยู่นั่นนะครับ เลือดไหลไม่หยุดจากรกค้างเนี่ยเสียชีวิตได้ ยังไงก็ต้องมาโรงพยาบาลครับ ต้องขูดมดลูก ขูดมดลูกเนี่ยนะครับ เจ็บไม่เจ็บอยู่ที่ว่าเราเป็นอะไรถึงมาขูด แต่เคสแท้งรกค้างเนี่ยเจ็บทุกเคสครับ ขนาดให้ยาแก้ปวดยานอนหลับยังเจ็บทะลุมาเลยอะอาจารย์เขาจะชอบบอกว่านี่แหละจะได้รู้ว่าตอนที่ทำลายลูกกับลูกเจ็บปวดขนาดไหน ทุกเคสอะคนขูดมดลูกอะก็คือพี่หมอนี่แหละ อาจารย์เขาจะยืนคุม บางทีสิ่งที่ขูดออกมาก็เป็นน้องตัวเล็กๆอะครับ น้องหลุดแล้วแต่ยังคาอยู่ในมดลูก บางทีที่คาอยู่ก็แค่เป็นบางชิ้นส่วนของน้องเงี้ยนะโอ้ยเป็นเคสที่บอกไม่ถูกฮะเคสทำแท้งเนี่ยมันเหมือนกลืนไม่เข้าคายไม่ออกว่ะ